ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาฝึกบวกจำนวนนะคะ ที่เรียงกัน โจทย์ข้อนี้ว่ายังไงคะ 1
1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวก 5 บวก 6 บวก 7 บวก 8 บวก 9 บวก 10 เท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำไงคะ
เอาตัวสุดท้ายมาบวกกับตัวแรก
ได้เท่าไหร่
เป็น 11
แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็ 3 บวก 9
ใจเย็นๆค่ะ2ไปไหนคะ2ไปไหนคะ2ค่ะ ขีด 2 ค่ะ
2 2 2 บวก 9
ค่ะ2บวก9
กลายเป็น 11 แล้วก็ 3 บวก 8
ค่ะ
ก็เท่ากับ 11 4 บวก 7
ก็เป็น
11
ใช่ค่ะ แล้วไงอีก
5 บวก 6 ก็เป็น 10
มีทั้งหมดกี่คู่
ทั้งหมด 5 คู่
แล้วคู่ละเท่าไหร่คะ
คู่ละ 11
ทำยังไง
11 คูณ 5
ใช่ค่ะ11คูณ5
55
ถูกค่ะ คำตอบคือ55นะคะ ทวนใหม่อีกครั้งนะคะ การที่เราบวกจำนวนที่มันเรียงกันนะคะอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น1บวก2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง10นะคะ เราก็นำจำนวนแรกนะคะ บวกกับจำนวนสุดท้ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ได้เป็น11นะคะ แล้วเราก็จับคู่นะคะจำนวนถัดไปนะคะ บวกกับจำนวนเกือบท้ายสุดนะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยนะคะ หรือใช้วิธีการหาจำนวนคู่ ซึ่งมันมีทั้งหมด10ตัวนะคะ เราก็หารด้วย2เข้าไป ก็จึงทราบว่าเป็น5คู่นะคะ พอได้5คู่เสร็จแล้ว เราก็นำจำนวนแรก บวกจำนวนสุดท้าย ซึ่งมันก็คือ11นะคะ เราก็คูณกับจำนวนคู่เข้าไปนะคะ ตรงนี้คำตอบเลยได้เป็น55นะคะ บ๊ายบายค่ะ